สวัสดีครับ ผู้รักต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาขอ รีวิวต้น African Violet ต้นโปรดของผมต้นนึงเลย ต้นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lituanica นะครับ เป็น สายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาโดยบูทีน เป็นสายพันธุ์รัสเซียหรือลิทัวเนียนะครับ เป็น African Violet ประเภทเลื้อยหรือ trailer ขนาดเป็นแบบ semi miniature นะครับ ลักษณะดอกจะเป็นกลีบซ้อนๆสีชมพู ซึ่งจากการปลูกของผมแล้วเนี่ยปรากฏว่า ออกดอกได้เก่งมากนะครับ แล้วก็ออกใบได้เยอะด้วย นี่จะเห็นว่าต้นก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับนี้ ใช่เป็น trailer ที่น่าสนใจประเภทหนึ่งเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตาม กลุ่มต่างๆเกี่ยวกับ African Violet ในโซเชียลมีเดียก็จะเห็น Lituanica อยู่บ่อยๆนะครับ ก็ จะ ขอเล่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ของที่มาที่ไปของชื่อ Lituanica Lituanica จริงๆแล้วเป็นชื่อของเครื่องบินนะครับ คือ Bellanca CH300 Pacemaker ซึ่งเครื่องบินตัวนี้เนี่ยมีตัวเครื่องสีชมพูนะครับ ซึ่งก็ตรงกับสีของดอกเจ้า African Violet ต้นนี้ และเครื่องบิน Lituanica เนี่ยก็ถูกใช้บินโดยนักบินชาวลิทัวเนีย2ท่าน คือสตีโปนัส ดาริอุส และสไตซิส จิรานัส ซึ่งทั้งสองท่านนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับในการบิน ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกจากนิวยอร์กไปที่ลิทัวเนียในปี 1933 ซึ่งรวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 6,000 กว่ากิโลเมตร โดยไม่ได้หยุดบินเลยนะครับ ไม่ได้ลงจอดเป็นเวลา 37 ชั่วโมง 11 นาที อย่างไรก็ตามในขาบินกลับเนี่ยปรากฏว่าเครื่องบินตก ก็ทำให้นักบินทั้งสองท่านเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้น African Violet ต้นนี้เนี่ยก็ได้รับการตั้งชื่อว่า Lituanica เพื่อเป็นเกียรติแก่นักบินทั้งสองท่านนะครับ นี่ครับก็เป็นต้น African Violet ที่น่าสนใจต้นหนึ่งเลยนะครับ ออกดอก ต้นนี้คือผมปลูกแล้วออกดอกเยอะมาก ก็ น่าสนใจ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม ใน Facebook นะครับ African Violet Nerds ถ้าท่านใดสนใจก็อาจจะลองเข้าไปดูได้นะครับ น่าสนใจมาก สวัสดีครับ